ครับสวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเพิ่มเติมนะครับ อัปเกรดอีกแล้วนะครับ อัปเกรดไมค์บลูทูธนะครับ มีลูกค้าบอกว่าไมค์บลูทูธสามารถทำให้มีเสียงท้ายคีย์ได้ไหม เวลาปล่อยไปแล้วคนฟังได้ยินเสียงท้ายคีย์เรา ก็จัดให้ครับนะฮะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่เข้าไป add key ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Zello หรือว่า TeamSpeak นะครับ add key นะครับ แล้วก็ออกไปหน้าจอหลักได้เลย ทีนี้ก็สามารถกดคุยได้เลยนะครับ ทั้งลำโพงแล้วก็ไมค์ใช้ที่ตัวของบลูทูธทั้งหมดนะครับ แล้วปล่อย นี่นะครับ ปล่อยก็มีเสียงท้ายคีย์ให้นะครับ เสียงท้ายคีย์ก็เลือกได้ครับ ต้องการใช้เสียงแบบไหนนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นท้ายคีย์เสียงโมโต นะครับ ทดสอบ test หนึ่งสองสามสี่ห้า ประมาณนี้นะครับ เสียงท้ายคีย์ครับ
ลองเหลาให้แหลมให้ฟังให้ฟังนิดนึงครับพอดี มองไม่เห็นสายตา ต้องใส่แว่นขับรถอยู่ครับไม่สะดวก
ตัวเล็กจะเสียงดังครับ